เส้นทางอริยมรรค ตอนที่สอง โดยหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้า น้อมไปตามอย่างนี้เรื่อยลงไป ถึงเบื้องล่างอีก จากเบื้องล่างขึ้นมาอีกอย่างนี้ สองตลบอย่างนี้ ใจนั้นจะยิ่งปลอดโปร่งแช่มชื่น ผ่องใส หาที่จะประมาณไม่ได้ เต็มไปด้วยความร่าเริงของใจอันนั้นชุ่มชื่นที่สุด เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้ว เราเห็นพอสมควร ก็มาพัก ลำดับพักใจอย่างนั้นก็เป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ลำดับพิจารณาอย่างนั้นก็เหมือนกัน ถ้าพิจารณาอย่างนั้น ก็ต้องกินเวลาเป็นชั่วโมง นี่ เมื่อสมาธิอย่างนั้นแหละ เรียกว่าเป็นสมาธิที่สมควร เพราะฉะนั้น การค้นคว้าพินิจพิจารณานี่ เป็นสิ่งสำคัญของนักปฏิบัติเรา ถ้ามัวแต่จะกดใจให้เป็นสมาธิอันเดียวอยู่อย่างนั้น มันก็ดี ดีส่วนนั้น แต่ไม่ดีส่วนสูง เสียส่วนสูง เพราะว่าความก้าวหน้าเข้าไปที่จะไปสู่ปัญญาไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นปัญญาที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้น ก็อย่างที่แสดงนี่แหละ ก็ต้องอาศัยการคิดนึก การปรุงของใจไปตามอวัยวะร่างกายของเรา อย่าให้ไปนอกรีดนอกราว ไปเอาธรรมะข้อนั้นมาคิด เป็นอย่างนั้น ใจลำดับนี้ จะเป็นธรรมะข้อนั้นอย่างนี้ นั่นอย่างนั้น เมื่อหมดจากข้อนั้น ก็ไปเอาข้อนี้มาคิด มันเวียนแยกแยะไปอย่างนั้น ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง ในลำดับที่เราคิดอย่างนั้น พิจารณาธรรมะอย่างนั้น ยังมีใจแยกแยะไปคิดในอารมณ์อันใดบ้าง นี่ เพราะว่ายังมีใจที่แยกแยะไปคิดในอารมณ์ต่างๆอย่างนั้นแล้ว ต้องทวนกลับมาใหม่ มาทำใจให้สงบ แล้วจึงค่อยไปค้นใหม่ นี่ก็ได้เหมือนกัน ต้องสังเกตอย่างนี้ เนี่ย นักปฏิบัติ จำเป็นจะต้องสังเกตสังกาว่าใจของเรานั้น มีกำลังเพียงพอขนาดไหน การจะค้นคว้าก็เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกำลังของสมาธิมีแล้ว ก็สมควรที่จะค้นคว้า พินิจพิจารณาร่างกายตัวนี้เอง เป็นของที่หวง เป็นของที่สงวน รักยิ่งกว่าอะไรอะไรที่สุดในโลกแล้ว เพราะฉะนั้น เราค้นคว้าลงไป เมื่อค้นคว้าลงไปอย่างนั้น บางครั้งบางคราว ก็เกิดปฏิภาคขึ้น เรานึกส่วนใดให้หลุด อย่างสมมุติว่า หัวของเราให้หลุดไปอย่างนี้ มันก็ปรากฏขึ้นมา หัวหลุดไป หลุดไปมีเลือด นึกเป็นเลือด มันก็เป็นเลือดออกมา เมื่อนึกให้กะโหลกนั้นขาวอย่างนั้นก็ขาว เป็นครั้งเป็นคราวอย่างนี้ นี่เรียกว่า สมาธิของเราดี แล้วอย่างนั้นก็แสดงว่า เป็นปฏิภาคได้ ลำดับอย่างนี้ เมื่อไปค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไปมากๆเข้าแล้ว มันจะเกิดธรรมสังเวช เกิดความสังเวชสลดใจว่าชีวิตของเรานี้ มันจะต้องตายแน่อย่างภาพที่ปรากฏ โดยน้ำหูน้ำตาที่ไหลเกิดขึ้นนั้น ท่านเรียกว่าปิติชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้ไปใจนึกคิด แต่ว่าลักษณะนั้นเป็นขึ้นเองโดยธรรมชาติของใจ ที่ได้อบรมเป็นสมาธิแล้ว เมื่อถึงจุดอย่างนั้นเข้า ก็จะต้องเป็นถึงจุดนั้น ในแบบแผนตำราท่านแสดงไว้ก็มีอยู่ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่ง อย่าให้ใจที่สงบอยู่แล้ว นิ่งปล่อยเฉย เพ่งอยู่อย่างนั้น มันก็ได้ประโยชน์อยู่ชั่วระงับดับอารมณ์ ไปชั่วครั้งชั่วคราวในขณะที่นั่งเท่านั้น ส่วนเวลาเลิกแล้ว อารมณ์ก็เข้ามาหนุนใจของเราอีก บางทีก็ต่อไปคืนรุ่ง รุ่งขึ้นก็ทำไม่ได้เสียอย่างนี้ ขาดความชำนิชำนาญ เมื่อบุคคลใดมาค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างที่บรรยายเบื้องต้นอย่างนี้แล้ว นั่นแหละ ต่อไปเมื่อความชำนิชำนาญมีขึ้นแล้ว เมื่อยกจิตขึ้นไปค้นคว้า พินิจพิจารณาอย่างท่านผู้ที่ชำนาญอย่างนี้ จะนึกไปถึงตา ความรู้สึกตัวนั้น คล้ายๆสัมปชัญญะ สติระลึก จิตระลึกไปอย่างนั้น สัมปชัญญะมันจะครอบตามไปเหมือนอย่างเงาที่ตามเราไป เดินไปอย่างนั้น ไปที่ไหนก็คล้ายๆมีอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา นึกไปอย่างนั้น สติบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น หลวงตาก็นึกขึ้นได้อันหนึ่ง ในโอวาทปาติโมกข์ ท่านแสดงว่า สติวินโยธาตโพ นี่ ให้สติเป็นวินัย ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ที่แสดงในพระปาติโมกข์นั้น ให้มีสติเป็นวินัย ท่านแสดงอย่างนั้น เพราะฉะนั้น นี่แหละ การที่เราบำเพ็ญทุกชนิด หรือจะทำสมาธิต่างๆนานาเหล่านี้ ทำแต่พิธีใดให้เกิดใจสงบ ก็ต้องการเข้าไปสู่จุดศูนย์กลาง ของความที่จะให้เกิดสติปัญญาตัวนี้ เป็นหลักสำคัญ เรื่องของพระพุทธศาสนา ก็มีจุดใหญ่ ที่เราอย่างนี้เอง เพราะฉะนั้น เมื่อเราเน้นค้นคว้าลงไปมากเท่าไหร่ ใจนั้นไม่สายไปในอดีต ไม่สายไปในอนาคต มีจำเพาะความคิดความนึก ที่เป็นปัจจุบันตัวเดียวอยู่จำเพาะใจอย่างนั้น เมื่อมันพอของมันลงไปอย่างนั้นแล้ว ถึงธรรมชาติเต็มที่ คือเรียกว่าอิ่มตัว ใจนั้นจะดีดออก คือเรียกว่า อารมณ์นั้นขาดไปบางครั้งบางคราว ก็ไม่รู้สึกตัว ขนาดขาดขนาดนั้น โดยที่คิดคิดอยู่ มันก็วูบ ดับไปอย่างนี้ เหลือใจที่บริสุทธิ์ เที่ยงตรง นั่งเฉยแจ่มใส จะว่าแจ่มใสก็แจ่มใส จะว่าเบาก็ว่าเบา จะว่าสบายก็สบาย จะว่าอะไรก็แล้วแต่ ในที่นั่น มันเป็นอย่างนั้น นี่ เมื่อเราได้กระทำอย่างนี้มากๆเข้า วันรุ่งขึ้น เราก็เข้าไปกำหนดพินิจพิจารณาอย่างบรรยายเบื้องต้นนั่นแหละ เอาอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ได้อ่านหนังสือของสามเณรประไมย สามเณรประไมยองค์นี้ มีคนรู้สึกว่าชื่นชมกันมาก แล้วท่านบรรยายไว้ทีหนึ่งว่า นักปฏิบัติคนใด ถ้าเป็นนักปฏิบัติ ที่เป็นนักกายวิภาคแล้ว จะเป็นนักปฏิบัติที่ใช้ได้คนหนึ่ง ท่านบรรยายใจความที่หลวงตาจำมาได้ข้อย่อยอันนี้ แต่มันกินใจความลึกซึ้งถึงใจจริงๆ ไม่รู้ติดอกติดใจยังไงก็ไม่รู้ มันถูกนิสัยกันยังไงก็ไม่รู้ นี่เป็นอย่างนั้น แล้วก็โดยมาก ผ่านมาหรือได้ยินกับหูเอง ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติกัน ก็โดยมาก มาเน้นในเรื่องกายเนี่ยมากที่สุด อย่างหลวงพ่อบัวที่เสียไปอยู่ที่ถ้ำหนองแสง สมัยหนึ่ง อาตมาขึ้นไปทำศพครูอาจารย์มั่นท่าน แล้วก็ท่านอาจารย์มหาบัว ท่านมากระซิบบอกว่า หลวงพ่อเนี่ย กำลังเป็นปฏิภาคเก่งเจ๊เอ้ยวะ เนี่ยเป็นอย่างนั้น และก็มาสังเกตดูโดยมาก ก็แทบทุกองค์เป็นอย่างนั้น หนักไปในการค้นคว้าพินิจพิจารณาร่างกายนี้เป็นส่วนใหญ่ เป็นส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นคติของพวกเรา เพราะท่านเหล่านั้น ก็เป็นผู้ที่มีกิตติศักดิ์ กิตติคุณเลื่องลือ จนกระทั่งที่พวกเราถือกันนั่นน่ะ อย่างครูบาอาจารย์ขาว หลวงพ่อบัวนี่ ผู้ที่ล่วงแล้วไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่านี่เป็นคติของพวกเรา ก็หยิบยกมาชี้แจง แสดงให้ฟังพอเป็นคติแนวทางของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้น เมื่อเราปฏิบัติใจรวมลงไปแล้ว ก็ขอให้ค้นคว้า พินิจพิจารณานี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่าได้นิ่งนอนใจ อย่าเสวยอยู่แค่สมาธิเท่านั้น เมื่อสมาธิเสื่อม ก็ต้องไปเจริญใหม่ นี่มันเป็นอย่างนั้น